แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อพุทธศักราช 2535 เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง หลุมขุดค้นบ้านโพสีในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นหลุมขุดค้นแห่งแรกของแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เริ่มมีการขุดค้นในปีพุทธศักราช 2515 นักโบราณคดีพบหลักฐานการตั้งที่อยู่อาศัย และที่ฝังศพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคโลหะเมื่อราว 5,000 ปีที่ผ่านมา มนุษย์ในยุคนั้นมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัฒนธรรมและเทคโนโลยีชั้นสูง นักโบราณคดีได้ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ ปะปนอยู่กับโครงกระดูกสัตว์ มีการพบโครงกระดูกควาย และโครงกระดูกสุนัข เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่า มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการทำปศุสัตว์ ชุมชนโบราณบ้านเชียง เป็นชุมชนยุคโลหะที่รู้จักการทำเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ นิยมทำเครื่องมือเครื่องใช้ และเครื่องประดับจากสำริด และรู้จักการใช้เหล็กเพื่อเป็นอาวุธ มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียงโบราณ รู้จักทำเครื่องปั้นดินเผาภาชนะสีเทา ทำเป็นลายขูดขีด ลายเชือกทาบ ลายเขียนสี โดยรูปทรงและลวดลายต่างๆของบ้านเชียงนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ยุค เครื่องภาชนะดินเผาสมัยต้น มีอายุราว 5,600 ถึง 3,000 ปี มักจะพบเป็นลายเชือกทาบ มีลายขูดขีด พบวางคู่กับโครงกระดูก บางใบใช้บรรจุศพเด็ก ทำให้เรารู้ว่า มนุษย์ในยุคนั้นมีประเพณีการฝังศพ โดยจะฝังสิ่งของเครื่องใช้ลงไปคู่กับศพ เช่นเครื่องประดับสัตว์เลี้ยงและอาวุธ เครื่องภาชนะดินเผาสมัยกลาง มีอายุ 3,000 ถึง 2,300 ปี เป็นยุคสมัยที่เริ่มมีการใช้สีแดง แต้มแต่งเพื่อให้มีสีสันสวยงาม ตามคตินิยมความเชื่อในยุคสมัยนั้น และเครื่องภาชนะดินเผาสมัยปลาย มีอายุ 2,300 ถึง 1,800 ปี เป็นยุคที่มีลวดลายหลากหลาย มีความสวยงามมีความละเอียด ก่อนที่จะกลายมาเป็นการเคลือบน้ำโคลนสีแดงขัดมันครับ